สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I Win Official เก่งเกินวัยโรนัลโดยกจูดเบลลิงแฮมคล้ายตำนานเรอัลมาดริด โรนัลโดศูนย์หน้าระดับตำนานของชาวบราซิลออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเขาชื่นชอบจูดเบลลิงแฮมกองกลางฟอร์มร้อนแรงของเรอัลมาดริดเป็นอย่างมาก อีกทั้งกองกลางทีมชาติอังกฤษยังทำให้เขานึกถึงยอดแข้งในอดีตทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย โรนัลโดถูกเชิญให้ไปออกรายการของเมลสปอร์ตเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับผลงานในฤดูกาลนี้ของเรอัลมาดริดรวมไปถึงพัฒนาการของทีมหลังคิลิยันเอ็มบัปเป้ซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสอาจจะย้ายมาร่วมเล่นในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวในฤดูกาลหน้า ถึงกระนั้นอดีตดาวเตะของเรอัลมาดริดก็ไม่วายกล่าวยกย่องจูดเบลลิงแฮมดาวเตะค่าตัว หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรว่าเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้ โดยโรนัลโดได้บอกว่าผมชื่นชอบในแนวทางการเล่นของจูดเบลลิงแฮมนะวิธีการเล่นของเขาที่เรอัลมาดริดการทำประตูได้เกือบทุกนัดมันจึงทำให้ผมชอบที่จะดูเขาเล่นเขามักจะขึ้นไปอยู่ข้างหน้าเสมอผมมีโอกาสได้ดู สองถึงสาม นัดที่เบอร์นาบิวและดูเบลลิงแฮมเล่นด้วยคุณภาพของเขาเขาทำให้ผมประหลาดใจอย่างมากความเร็วในการวิ่งเข้าไปในพื้นที่คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาต้องการที่จะทำประตูอยู่เสมอและโดยศักยภาพของเขาเขาทำให้ผมนึกถึงซีเนดีซีดานจริงๆโรนัลโดกล่าว ทั้งนี้จูดเบลลิงแฮมได้กลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเรอัลมาดริดตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายมาโดยเขาสามารถทำประตูไปแล้ว สิบหก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดในเวทีลาลิกาสเปนพร้อมขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของลีกอยู่ณขณะนี้ สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ